สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นประจำหลังเกมนะครับ วันนี้เกม Los Angeles Lakers เจอกับ Minnesota Timberwolves นะครับ ก็เป็นเกมแรกในชีวิตที่ไปดูที่สนามนะครับ ก็ ไปดูในสนามเนี่ยมันก็วิเคราะห์ยากกว่าดู ที่บ้านนะมุมมองวิธีความรู้สึกอะไรเงี้ยอารมณ์ร่วมกับเกมมันจะไม่เหมือนกันนะ เปิดเกมมาเนี่ยเป็นฝั่งที่เป็นเกมที่สูสีสูสีมากๆเลย แล้วก็ต้องบอกว่าก่อนเกมเนี่ยมันมีข่าวว่าเลบรอนเนี่ยเป็นไข้ แต่ผมเนี่ยแอบคิดไว้แล้วว่า เอ้ย พอมัน back to back 2 เกมเนี่ยอาจจะมีเลบรอนหรือ AD สักคนหนึ่งเนี่ยต้องพักแล้วก็เป็นไปตามคาดว่าเลบรอนเนี่ยพอ back to back แล้วเกมนี้เขาก็ไม่เล่น ซึ่ง เปิดตัวผู้เล่นมาเนี่ยคนที่ลงมาแทนเลบรอนเนี่ยเป็นสเปนเซอร์ดินวิดี้ผมว่ายังดูดีอยู่นะ เป็นดินวิดี้เป็นดีโล เป็นออสตินลีฟเป็นลุย เป็น AD ก็ยังดูจะสู้ได้กับ Timberwolves เต็มชุด ซึ่ง quarter แรกเนี่ยแลกกันอย่างสูสี ฝั่ง Lakers เนี่ยก็โอ้โห ดินวิดี้ก็เล่นดี ใครก็เล่นดีสูสีมาก สูสีจนแบบรู้สึกว่าน่าจะชนะได้ ถ้ามาดูที่สนามอ่ะผมจะบอกเลยว่าสเปนเซอร์ดินวิดี้เนี่ย ตอนดูที่บ้านน่ะก็รู้สึกว่าเป็นดีลที่คุ้มค่าแล้วนะ แต่พอมาดูที่สนามเนี่ยรูปร่างเขาแบบดีมาก แล้วก็วิธีการเล่นทรงบาสคือรู้เลยว่าเวลาดินวิดี้ลงอ่ะเขาจะมีทรงบาสแบบเก๋าๆอ่ะข่มฝั่งตรงข้าม ดูรู้เลยว่าแบบบาสมันเชิงอ่ะบาสมันเชิง มันหลอกกินฟาวเก่ง มันเล่นกับจังหวะเก่ง การเล่นเกมรับมันอ่านเกมตลอดอะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้ช่วงแรกเนี่ยเสมอกัน จุดเปลี่ยนของเกมมันเกิดขึ้นแค่จุดเดียวนะครับ ท้าย quarter ที่ 1 แอนโทนีเดวิสหลุดเข้าไป dunk แล้วก็โดนแบบโดนชนนะ โดนแอนเดอร์สันชนแล้วก็เจ็บตา เป็นแผลเก่าเมื่อเดือนก่อน เราก็คิดว่าเขาจะออกไปแป๊บเดียว แต่กลายเป็นว่าเขาออกแล้วก็ไม่สามารถกลับมาสู่เกมได้ เปิด quarter ที่ 2 เขาต้องใช้แจ็คสันเฮลงมาเล่นแทน ซึ่ง ทดแทนกันไม่ได้เลย ต้องบอกว่าคือเราจะไม่รู้สึกความโหดของรูดี้โกแบร์ผมมองว่าเป็นเซนเตอร์เงอะงะหนึ่งคนนะ แต่ว่าพอมาดูที่สนามอะโอ้โห มันเกินน่ะ คือรูปร่างเขาสูงมาก แล้วก็แขนก็ยาวแบบ ยาวมาก ยาวจนไม่รู้ว่าถ้าแบบเราดูเวมบี้ตัวจริงมันจะน่าตื่นเต้นขนาดไหนอะผมรู้สึกเลยว่ารูดี้โกแบร์พอยืนอยู่ใต้แป้นอะโอกาสเขาได้บอลแบบ 90%สูงมากๆ พอไม่มีเดวิดคอยป้องกันเนี่ย มันเลยเป็นเกมที่ไหลไปทาง Timberwolves ซะทั้งหมด เข้าสู่ quarter ที่ 2 คนที่เล่นได้ดีมากเนี่ยนั่นคือเนสลีดเล่นไม่หลุดเลย 3 แต้ม 2 แต้มวิธีการเลือกเล่นแต่ละจังหวะชัวร์มากๆ เลยทำให้ quarter ที่ 2 เนี่ย Timberwolves run ยาว หนีห่างเป็น 79-64 4 กลับมาสู่เกมไม่ได้ละ ในใจคิดอย่างนั้นนะ quarter ที่ 3 มีบางช่วง Lakers ฮึดขึ้นมา ได้ run แบบเหลือไม่กี่แต้ม แต่ว่าสักพักหนึ่งเนี่ยก็ turnover เล่นหลุดไปเองทำให้ Wolve เนี่ยกลับมานำห่างเป็น 10 คะแนน จบ quarter 3 Wolve นำ102ต่อ 92 เข้าสู่ quarter 4 ต้น quarter run รวดเดียวไป 15 แต้ม ก็ รู้แล้วแหละว่าปล่อยจอยคนก็เดินออกจากสนามแล้ว แต่ว่า Lakers เขาก็ฮึดตอนท้ายไล่มาอีกนิดนึง ไล่มาเหลือ 10 แต้ม 8 แต้มอะไรเงี้ย แต่มันก็ไม่ทันละ เป็นฝั่ง Timberwolves เล่นได้ดีกว่า คนเล่นเด่นๆเนี่ยแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเนี่ยเด่นมาก จบเกม Wolve ชนะด้วยสกอร์ 127 ต่อ 117 นะครับ สถิติเด่นๆหลังเกมเนี่ยแต้มวงในเนี่ยให้ Wolve ไปเลยเขาได้ไป 62 คะแนน Lakers 52 แต้ม fast break Lakers ได้ 14 Wolve ได้ 12 แล้วก็ turnover เนี่ย Lakers 15 ครั้ง Wolve 14 ครั้งนะครับ เสียแต้มเปลี่ยนจาก turnover เป็นแต้มเนี่ยเท่ากันคือ 17 ครั้งเท่ากัน ก็เป็นเกมที่มันรู้แล้วแหละ พอมันไม่มีเลบอนพอไม่มี AD เนี่ยมันเป็นเกมที่ยากมาก ๆ ที่จะกลับมานะครับ เดี๋ยวมาดู 5 ประเด็นเด่นหลังเกมดีกว่าว่าผมเห็นอะไรบ้าง แล้วก็จะเล่าแบบมุมมองที่แบบอยู่ในสนามเห็นอะไรความรู้สึกยังไงหลังเกมนะครับ ประเด็นแรกนะครับ จุดเปลี่ยนของเกมนี้เนี่ยก็ไม่ใช่จุดไหนเลยก็คือท้าย quarter ที่ 1 แหละ ผมว่าถ้าแอนโทนีเดวิสยังอยู่ คือท่านผอเนี่ยเป็น เวลาลงสนามอ่ะ เออคนเขาเชียร์ท่านผอเยอะนะ กลายเป็นเหมือนมิ่งขวัญและกำลังใจของแฟนลอสแอนเจลิส Lakers เวลาอยู่ใต้แป้น การแบบโดดเข้าไปซ้ำ การป้องกัน การบล็อก การซ้อน เวอร์จริงอ่ะ เออ เป็นคนที่ตัวใหญ่แต่แบบขาเร็วเข้าไปซ้อนที่ห่วงได้ดี เรารู้เลยว่าถ้าไม่มี เดวิดอ่ะ เราไม่สามารถต้านโกแบร์อยู่ แล้วก็พอเสียเดวิดออกไปปุ๊บอ่ะ เกมใต้แป้นคือแจ็คสันเฮก็พยายามแล้วนะ แต่ว่ามันไม่ได้มาตรฐานระดับที่เดวิดทำอ่ะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือ quarter ที่2อ่ะ มันเหมือนดูเพลินๆนะ เหมือนเกมไม่มีอะไรเลย แต่ว่าเนสลีดแม่งโคตรเวอร์เลย คือแบบ คือเหมือนเนสลีดเขาเลือกว่าตรงไหนที่แบบเขาจะทำแต้มได้อ่ะเขาคิดมาแล้วว่าแบบ เฮ้ย มีเขาจะตามหาเลยว่า ออสตินลีฟอยู่ position นี้นะ เขาจะไปเจอกับออสตินลีฟตรงนี้แล้ว post play ใส่ออสตินลีฟแล้วก็จังหวะรูปเกมเขาก็ให้บอลมันไหลๆไป แล้วก็ใส่ 3 แต้ม 3 แต้ม แล้วยิงไม่หลุดเลย quarter นั้นเนี่ยเนสลีดเนี่ยกดไป 18 คะแนนยิง 8 ลง 7 field goal 87%ยิง 3 แต้มไป 4 ลูก ซึ่งตรงนั้นแหละคือจุดเปลี่ยนของเกม พอเสียเดวิดแล้วก็มาโดนเนสลีด run เนี่ย ผมว่ามันทำให้เกม มันพังไปเลยสำหรับจุดนี้นะ ประเด็นที่ 2 เนี่ย ผมชอบ แอนโทนีเอ็ดเวิร์ดมาก คือรู้สึกว่าทุกคนเนี่ย NBA เนี่ยมันสูงกันหมด เร็วกันหมด แข็งแรงกันหมด แต่ว่ามันจะมีคนเดียวที่มันโดดแบบโดดเด่นกว่าคนอื่นน่ะนั่นคือแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเนี่ยในเกมเมื่อวานเนี่ยเขากดไปทั้งหมด 26 คะแนน 8 assist 1 rebound field goal โดยรวม 45% 3 แต้มยิงไป 3 ลูก 37%ซึ่งดูในที่บ้านน่ะยังไม่ตื่นเต้นเท่าดูที่สนามเว้ย เรารู้สึกว่าแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดอะเวลาได้บอลเนี่ยแล้วเขา1-1กับ 1-1 กับแคมริชดิด1-1 กับใครก็ตามอะเขาแบบดึงปึ๊ก ตึก ตึกแล้วแบบโยกอยู่อะตึกตึกตึกแล้วก็ฟึบแบบไปเลยอะคือแบบ มันไปเลยแบบมันพุ่งไปอย่างนี้เลยอะแล้วก็รู้สึกเลยว่า ไม่มีใครหยุดไอแอนท์แมนได้แน่ๆอะคือ1-1ถ้าสไลด์ขากันอะไม่มีใครทันมันอะแล้วจังหวะมันพุ่งเข้าหาห่วงอะคือแบบ มันเป็นเลนเลยนะแล้วมันเข้าไปโหนที่ห่วงอะไรเงี้ย โหดูแล้วแบบ เออไอ้เชี่ยนี่มันเวอร์จริงอะแบบรู้เลยว่าแบบ คือมันมีความโดดเด่นกว่าคนอื่นแบบอย่างชัดเจนอะจนเรารู้สึกว่า ถ้ามันไม่เจ็บมันไม่ผิดปกติอะไรทางร่างกายนะ มันจะต้องขึ้นเป็น top 5 top three ของลีกในอนาคตอย่างแน่นอน แล้วก็ play ที่เขาเล่นจังหวะที่มันจะมีจังหวะหนึ่ง Lakers เขาไล่มาใน quarter 3อ่ะไล่มาจนสูสีสูสีแล้ว แล้วก็ข้างหน้าผมตรงข้างล่างผมมาเป็นแฟน Wolve เขาบอกว่าเดี๋ยวคอยดูนะ เดี๋ยวแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดจะ post play จะ spin move จะ fadeaway เขาเล่นตามแบบที่คนดูพูดหมดแล้วแบบมันลงแล้วมันก็เป๊ะมากอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าแอนท์แมนเนี่ยคือตอนนี้มันรุ่นลาเมโลบอลเองมันเข้าลีกมาแบบ3-4 ปี มันยังไปได้อีกแล้วก็ ด้วยวิธีการเล่นด้วยความคมด้วยพละกำลังอ่ะ ผมว่าแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดพอดูที่สนามนี้แบบ โหดจัดเลยอ่ะแล้วก็ดูน่าจะเป็น the แบกของ Timberwolves ไปอีกยาวๆเลย เป็นคนที่ดูแล้วรู้สึกประทับใจนะสำหรับเมื่อวาน ส่วนประเด็นที่ 3 เนี่ย ผมว่า พอเสียเดวิดไปเนี่ย Lakers เนี่ย1-1เนี่ยเอา Wolve ไม่อยู่ แล้วก็โดน ball movement ของไมค์คอนลี่คือ Timberwolves เป็นบาสระบบที่ดีมากๆ corner เขาจะว่างเสมอเลย แล้วก็ทั้งแอนท์แมนทั้งเอ็ดเวิร์ดอ่ะเขาจะดึงตัวประกบ Lakers จนแบบ จนมันถูกจังหวะจริง ๆ แล้วเขาก็ดีดไป corner แล้วแบบ corner แบบโคตรจะว่างอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าระบบคือมีคอนลี่เป็นตัว run เกมอ่ะผมโคตรชอบเลยคอนลี่มี 7 คะแนน 6 assist ก็จริงแต่ว่าถ้าดูในสนามอ่ะเขาคุมจังหวะของเกมไว้หมดเลย แล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยรูดี้โกแบร์เออเราเป็นคนหนึ่งที่เราไม่ respect รูดี้โกแบร์เลยเราเฉยๆมากๆ เรารู้สึกว่าเราอาจจะไม่ชอบด้วยซ้ำเพราะเราไม่ใช่แฟนเขาเนอะเรารู้สึกว่าแบบ ทำไมแบบถึงอยู่ได้นานขนาดนี้อะไรเงี้ยเออรู้ว่าเล่นเกมรับดีแต่อย่างอื่นนะดูแบบไม่มีอะไรเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าพอมาดูที่สนามเรารู้เลยว่ารูดี้โกแบร์แบบเหมือนเขา เขาแบบปิดทองหลังพระเยอะอะเขาแบบอยู่ใน position ที่แบบ เออเขา pick and roll กับคอนลี่ pick and roll กับเอ็ดเวิร์ดปุ๊บอะแล้วพอเขาเข้าห่วงอะ รู้เลยว่าไม่มีใครหยุดเขาอยู่แล้ว มันสูงมากมันยาวมาก ถ้าไม่มีเดวิสเนี่ยก็คือเซนเตอร์ธรรมดาเนี่ยทั่วไปเนี่ย เอาเขาไม่อยู่แน่นอน แล้วก็เกมใต้แป้นเนี่ยเขาดักตบได้หมดอะคือคุณ มีอยู่ลูกหนึ่งอะไอ้ทอร์เรนสปินข้ามเข้าไปวางแบบเร็วๆเลยนะ ไอ้มือรูดี้โกแบร์มันเหมือนจะห่าง2ก้าวแต่มือมันยังเกือบถึงบอลเลยอะเรารู้สึกเลยว่าแบบใต้แป้น Wolve พอมีโกแบร์อยู่มันน่ากลัวมากอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเซนเตอร์ตัวใหญ่นะ แต่ว่าวิ่งขึ้นวิ่งลงตลอด แล้วก็คุณลองคิดดูมีเซนเตอร์ 7 ฟุตกว่า วิ่งขึ้นวิ่งลงตลอด rebound ตลอด forward แล้วก็ตามไป follow บอลตลอดอะไรเงี้ยเออผมว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันอาจจะไม่ใช่เซนเตอร์ในอุดมคติแบบเซนเตอร์โพสสวยๆนะ แต่ว่าถ้ามองถึงประโยชน์ของเกมอ่ะรูดี้โกแบร์ดีมากจริงๆ เขามี 18 คะแนน 16 rebound 3 assist ผมว่ารูดี้โกแบร์ก็เป็นคนที่ dominate 1คน ถ้าจะเลือก Man of the Match เนี่ยก็ต้องเลือกระหว่างเนสลีดรูดี้โกแบร์เอ็ดเวิร์ด3คนนี้ว่าใครเด่นที่สุด ส่วนประเด็นที่ 4ลอสแอนเจลิส Lakers กันบ้างลอสแอนเจลิส Lakers เนี่ยก็ขาดท่านผอ.ก็เหมือนขัดใจนะเมื่อวานนี้แต่ว่า ตอนที่ดูที่สนามเว้ยคนที่ผมชอบอ่ะ ผมกลายเป็นผมชอบดีโลมากกว่าเดิมอีกอ่ะคือดีโลดูที่บ้านน่ะมันดูแบบมันเนิบอ่ะมันเนิบเนิบนึกออกไหมแต่ว่าดูที่สนามอ่ะมันเหมือนเลี้ยงบอลติดมือมากๆ แล้วก็จังหวะจะกระชากก็คือมันไม่ช้าเลยนะ คือดูดีโลที่สนามมาดูที่บ้านนี่คนละ feel เลยอ่ะคือรู้เลยว่าดีโลเนี่ย เอาไม่อยู่อ่ะหนึ่งหนึ่งแบบผมไม่เห็นใครเอาดีโลอยู่อ่ะมันกระชากได้ตลอดแล้วก็แต่เมื่อวานผมขัดใจนิดนึงคือว่าคือดีโลเนี่ยเมื่อวานอ่ะเขาพยายามจะ take เกมละพอไม่มี AD ไม่มีเลบอนเนี่ยเขาจะพยายามเป็นผู้นำของทีม แล้วก็หลายต่อหลายครั้งอ่ะเขายิง big shot เยอะแบบยิงแบบลูกแบบใจใหญ่เลยกะว่าลดเหลือแต้มเดียวกะว่าตีตื้นขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่ว่ายิงไม่ลง แต่โดยรวมเนี่ยก็ยังชอบนะ เมื่อวานมี 11 คะแนน 10 10 เมื่อวานมี 15 คะแนน 11 assist 1 turnover แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยไปบ่อเห็นไหมรู้สึกได้เลยเนี่ย ยิง 3 แต้ม 7 ลูกลง 1 มันไม่ค่อยมีลูกโป้งเท่าไหร่เมื่อวาน แต่ว่า ภาพรวมเนี่ยการจ่ายบอล run เกมอะไรเงี้ยเออเออชอบ แต่ว่า ถ้ามันยิงลงมากกว่านี้มีสิทธิชนะเหมือนกันนะ คือดูที่สนามรู้สึกว่าดีโลเนี่ยโหดจริง 1-1อ่ะเอาไม่ค่อยอยู่ แล้วก็เลี้ยงบอลต่ำแล้วก็เร็วด้วย และอีกคนหนึ่งที่ประทับใจมากคือสเปนเซอร์ดินวิดีเมื่อวานมี 18 คะแนน ยิง field goal ยิง 3 แต้มลงไป 3 ลูก แล้วก็มี 7 assist ดินวิดีตัวจริงคือของดีมากๆ ไซส์สวย รูปร่างสวย แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือลุยฮาชิมุระ ลุยฮาชิมุระเนี่ยมี 30 คะแนนเมื่อวานนะครับ field goal โดยรวม คือลุยฮาชิมุระเนี่ยเขาเล่นแต่ลูกหากินเนี่ยเขาจะหาลูกหามุมเขาจะเก่ง 180 2 คะแนนกับมุมหัวกะโหลก 2 คะแนน ซึ่ง เขาจะหาจังหวะจนไปเจอจุดที่เขาเป็นจุดตายของเขาอะแล้วก็จบสกอร์ ผมรู้สึกว่าเมื่อวานนั่งดูลุยอะ ลุยแม่งชัวร์มากจริงๆนะ แล้วก็ 2 คะแนนเขาเนี่ยยิงเป็นคนยิงบอลสวยอะยิงบอลสวย ยิงบอลเร็ว แล้วก็ค่อนข้างจะชัวร์นะกับลุยฮาชิมุระก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ประทับใจในเกมเมื่อวานนะ ส่วนคนที่ผิดหวังเนี่ยผมรู้สึกว่าแคมริชดิดอะ ต้นฤดูกาลผมหวังเขามากกว่านี้นะ แต่ว่าพอลงมาเล่นแล้วเนี่ยเหมือน energy เขาไม่ค่อยได้ยังไงก็ไม่รู้ และอีกคนนึงเนี่ยก็ทอเรียนสปินเมื่อวานลงมาเนี่ยคือดี1เสีย5คือผมว่าเมื่อวานเกมที่พังๆก็ทอเรียนสปินอีกคนนึงอ่ะที่ไม่ได้อะไรเลยจากเมื่อวานเป็น the ขึ้นขึ้นลงลงเมื่อวานเป็น the ลงไม่ได้เป็น the ขึ้นก็พาทีมแพ้ไปเอาแหละก็คือเป็นหนึ่งเกมที่ดูสนุกแล้วก็ได้เวลาดูที่คอร์ดก็จะมีมุมมองที่ต่างจากดูที่บ้านนิดนึง ก็ได้มีความรู้สึกได้เห็นอะไรบางอย่างที่มันต่างออกไปก็ดู NBA สนุกขึ้นนะครับ เอาละเดี๋ยวเจอกันใหม่เกมหน้า เกมหน้าเจอ Golden State Warriors หวังว่าเรบอนกับ AD จะลงเล่นในนัดหน้านะ เดี๋ยวมาดูว่าหลังเกมเกมหน้าจะเจออะไรในประเด็นต่อไปนะครับ น่าจะเป็นดาร์บี้แมตช์ตอนนี้ขนาดว่าเพิ่งไปเช็คราคาในแอปอะ นั่งสุดหลังคา ตั๋วยังเกือบแบบเกือบ 7,000 บาทอะโหดจัดๆ น่าจะเป็นบิ๊กแมตช์ในช่วงท้ายฤดูกาลนะสำหรับ Golden State Warriors กับ Los Angeles Lakers วันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับ